มาต่อกันที่ EP ที่ 11 จากความเดิมตอนที่แล้ว หัวหน้าวีเรียกทุกคนมาที่ห้องประชุม เพื่อให้มาดูคลิปชายหญิงคู่หนึ่ง ที่แอบมาโบ๊ะบะกันในที่ทำงาน นาแรกับพระเอกเข้าใจว่าเป็นคลิปของทั้งคู่ ก็เลยรีบกระโดดเอาตัวไปบังทีวีไว้ แต่ถ้าว่าความจริงแล้ว ชายหญิงที่อยู่ในคลิปนั่นเป็นเจ๊หนิงกับรุ่นพี่หัวเห็ดต่างหากทุกคนถึงกับช็อกเลยเมื่อรู้แบบนั้น ทั้งยังสงสัยอีกว่าสองคนนี้ไปแอบปิ๊งกันตอนไหนทำไมถึงไม่มีใครจับโป๊ะได้ ผู้จัดการกีบอกว่าเรื่องนั้นช่างมันเถอะ แต่ที่แน่ๆมีใครที่กำลังแอบคบกันอีกไหม สารภาพออกมาซะดีๆ พี่แว่นบอกว่าเขาสงสัยอยู่คู่หนึ่ง พอพูดจบก็หันไปมองคังมีและมาทันสองคนนั้นรีบปฏิเสธว่าไม่ได้คบกัน ทั้งคู่เป็นเพียงเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น ทีนี้ก็เหลือแค่คู่นาแรกับพระเอกแล้วแต่ผู้จัดการกีก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ คู่นี้ไม่มีทางคบกันแน่นอน เพราะนาแรเกลียดพระเอกอย่างกับอะไร พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจอย่างแรง เขาพยายามบอกใบ้กับทุกคน ว่าเขากำลังคบกับนาแรอยู่ แต่ทุกคนกลับไม่สนใจที่เขาพูด นาแรเลยสะกิดบอกว่าเออช่างมันเถอะ เดี๋ยวสักวันทุกคนก็จะรู้เอง จากนั้นทุกคนก็วนมาพูดเรื่องคลิปต่อ ผู้จัดการกีถามว่าใครส่งคลิปนี้มา คังมีบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกเธอคิดว่าลุงรปภส่งมา แต่ลุงรปภก็บอกว่าไม่ได้ส่ง สรุปแล้วคลิปนั้นต้นตอมันมาจากไหนกันแน่ เพื่อนๆที่ฟังอยู่คิดว่าคลิปนี้มาจากไหนคะ เดี๋ยว EP สุดท้ายแอดมีคำตอบให้ ตัดภาพมาที่รองประธานชเว เธอเรียกหัวหน้าวีมาพบที่ห้อง พร้อมกับใส่ร้ายว่าเขาเป็นหนอนบ่อนไส้ หาว่าเขาสมคบคิดกับ Power Group โดยที่เธอไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ หัวหน้าวีแอบติดเครื่องดักฟังไว้ในห้องเธอ และเขาก็ได้ยินที่เธอพูดกับประธานแพ็คทั้งหมด ทั้งเรื่องที่เธอส่งไฟล์กาบอสให้ Power Group และก็เรื่องที่เธอเป็นสายลับ คอยรายงานเรื่องมาทันให้กับประธานแพ็คหัวหน้าวีพูดด้วยความหมั่นเคี้ยวว่ายายแม่มดชเว ถึงเวลาที่เธอต้องชดใช้กรรมแล้ว ทันทีที่เขาพูดจบ เขาก็ทำท่ายิงปืน และจินตนาการว่าได้ปิ้วปิ้วเจ๊ชเว โดยที่เขาไม่รู้ว่าตอนนั้น นาแรแอบอยู่ใต้โต๊ะของเขา และเธอก็ได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วด้วย ในเมื่อความลับถูกเปิดเผยแล้ว หัวหน้าวีเลยขอให้นาแรช่วยอะไรเขาหน่อย หัวหน้าวียื่นมือถือให้นาแร พร้อมกับบอกว่าวันพรุ่งนี้เขาจะเปิดโปงรองประธานชเวในที่ประชุม เขาไม่อยากให้พระเอกมาทำเสียเรื่อง เลยจะมอบหมายงานใหม่ให้พระเอกทำ นั่นก็คือให้เขาทดลองใช้มือถือรุ่น All News เป็นสินค้าตัวใหม่ของบริษัทที่กำลังจะถูกเปิดตัวในอีกไม่ช้านี้ โดยให้พระเอกใช้ความซุ่มซ่ามของตัวเอง ปล่อยข้อมูลสินค้าตัวใหม่ออกไป คล้ายๆ คลิปประธานชอนที่หลุดออกไปตอนนั้น ยิ่งมีกระแสมากเท่าไหร่ ผู้คนก็จะยิ่งสนใจสินค้ามากเท่านั้น นาแรแก้ตัวแทนพระเอกว่า คลิปประธานชอนที่หลุดออกไปตอนนั้น พระเอกไม่ได้เป็นคนปล่อย หัวหน้าไม่สงสารซังชิกหรอคะทำไมต้องอาศัยความซุ่มซ่ามของเขา เรียกกระแสสินค้าตัวใหม่ด้วย หัวหน้าวีบอกว่าเป็นความประสงค์ของบริษัท และอีกอย่างที่เขามอบหมายงานนี้ให้พระเอกทำเพราะไม่อยากให้พระเอกมายุ่งกับโปรเจกต์กาบอส จริงๆ แล้ว นาแรไม่ค่อยเห็นด้วยกับหัวหน้าวีเท่าไหร่ แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากเตือนพระเอกว่าให้ระมัดระวัง อย่าเผลอปล่อยข้อมูลสินค้าตัวใหม่ออกไป จากนี้ไปนายไม่ต้องสนใจโปรเจกต์กาบอสแล้วนะซังชิก หัวหน้าวีให้นายดูแลเรื่องนี้แทน เขาบอกว่าสินค้าตัวนี้สำคัญกว่าโปรเจกต์มาก พระเอกยิ้มก่อนจะตอบตกลง จากนั้นเขาก็เล่าให้นาแรฟังว่า เขาพอจะรู้แล้วแหละ ว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้ของบริษัท นาแรได้ยินแบบนั้นก็สะดุ้งหนึ่งกรูป นาแรแกล้งถามพระเอกว่าคนคนนั้นเป็นใครหรอ พระเอกบอกว่าเป็นคนในแผนกเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะสืบดูอีกทีว่าใช่ไหม ตัดภาพมาที่มาทัน เขาฝากเลขาคิมไปเตือนพ่อว่า ถ้าอยากให้เขากลับไป Power Group ก็เลิกล้มโปรเจกต์ที่ก๊อปปี้เก่าซะ ผมกลับ Power Group แน่ แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้ เลขาคิมถามเหตุผลว่าเพราะอะไร ทำไมนายน้อยไม่รีบกลับมาล่ะครับ ท่านประธานจะได้หยุดสร้างเรื่องสักที มาทันบอกว่าเขายังมีเรื่องที่ต้องสะสาง และเรื่องที่ว่าก็คือเรื่องของคังมีนั่นเอง ก่อนที่สองหนุ่มจะแยกย้ายกันไป มาทันก็นึกอีกเรื่องหนึ่งออก เขาถามเลขาคิมอย่างจริงจังว่าทำไมคนที่ชื่อคิมจองกุ๊กถึงได้ฮอตนัก เลขาคิมบอกว่าเขาคนนั้นหล่อ มีกล้ามเป็นมัดมัดและที่สำคัญคืออัธยาศัยดี มาทันได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มหวานหนึ่งกรูปทันทีที่เขากลับมาถึงแผนก เขาก็เลียนแบบท่าทางคิมจองกุ๊กใส่คังมี คังมีสุดจะทนกับพฤติกรรมของมาทัน เลยบอกให้มาทันเลิกทำแบบนั้นซะ เพราะเลียนแบบไปก็ไม่เหมือนคิมจองกุ๊ก ในขณะที่ทั้งคู่กำลังถกเถียงกัน พระเอกก็เรียกมาทันเข้าไปในห้องประชุม จากนั้นเขาก็ทำการสอบสวนมาทัน เขาเอารูปผู้หญิงคนหนึ่งให้มาทันดู และบอกว่าเขารู้หมดแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของมาทัน มาทันโกหกว่าคุณนายจาไม่ใช่แม่ แต่เป็นผู้หญิงที่เขานับถือเหมือนแม่ต่างหาก ผมเป็นนักเรียนทุนของ Power Group ครับ เพราะงั้นก็ไม่แปลกที่ผมจะมีรูปที่ระลึกกับเธอ พระเอกเชื่อที่มาทันพูดจนสนิทใจ และคิดว่าที่มาทันมาทำงานที่นี่ ก็เพื่อต้องการเอาข้อมูลสำคัญของเกาส์ไปแลกกับทุนการศึกษาที่ Power Group ให้ ส่วนเรื่องข้อมูลโปรเจกต์ที่รั่วไหล ก็คงจะเป็นฝีมือของมาทันเนี่ยแหละ มาทันปฏิเสธอีกว่าไม่ใช่เขา เรื่องโปรเจกต์กาบอสนั่น พี่ก็รู้ว่าผมทุ่มเทกับมันขนาดไหน แล้วผมจะเอาข้อมูลไปให้ Power Group ทำไม ถึงแม้มาทันจะพูดแบบนั้น แต่พระเอกก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เขาบอกมาทันว่านับจากนี้ เขาจะจับตาดูมาทันเอาไว้ ตราบใดที่ฉันยังไม่เจอหลักฐาน ฉันไม่ปล่อยนายไปแน่มาทัน เวลาต่อมาซักเกอร์มาหามาทันที่บริษัท และคุยเรื่องโปรเจกต์ของเกาส์ที่ถูก Power Group Copy ไป ซักเกอร์ถามมาทันเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า นายเป็น spy หรอ มาทันบอกว่าเขาไม่ใช่ spy เขามาที่นี่เพื่อเรียนรู้งานเฉยๆ จากนั้นมาทันก็พูดเรื่องของพระเอก มาทันบอกว่าตอนนี้มีรุ่นพี่คนหนึ่งกำลังสงสัยในตัวเขา กว่าเขาจะรอดตัวจากการสอบสวนมาได้ทำเอาเขาถึงกับปวดหัวตุ๊บๆเลย มาทันพูดยังไม่ทันจะจบดี เสียงใครบางคนก็พูดแทรกขึ้นมาว่า รุ่นพี่คนนั้นชื่ออีซังชิกไหม มาทันรู้สึกว่าเสียงนี้คุ้นๆมาก เลยหันกลับไปดูแล้วก็จ้าเอ๋ใส่พระเอก พระเอกโชว์ skill โดยการพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสทำเอามาทันถึงกับงงว่าเขาพูดได้ยังไง พระเอกพูดอย่างเท่ว่าเขาฝึกมา แต่ความจริงคือเขาใช้ translate แปลเอาจ้า หลังจากซักเกอร์กลับไปแล้ว พระเอกกับมาทันก็มาปรับความเข้าใจกัน มาทันสารภาพกับพระเอกไปตรงๆ ว่าเขาเป็นทายาท Power Group จริงๆ และขอร้องให้พระเอกเก็บเรื่องของเขาเป็นความลับ เขาไม่อยากให้พ่อถูกสังคมตราหน้า เพราะแค่เรื่อง Power Group Copy Project เก่า มันก็หนักหนามากพออยู่แล้ว ถ้าพ่อโดนเรื่องที่ส่งเขามาที่นี่อีก สถานการณ์บริษัทคงจะแย่น่าดู เพื่อเห็นแก่น้องรักมาทัน พระเอกเลยสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ และทั้งคู่ก็เดินจับมือกันกลับมาที่แผนก ทันทีที่ผู้จัดการกีเห็นพวกเขา ผู้จัดการกีก็บ่นหูหลับตับไหมหาว่าพระเอกชวนมาทันอู้งาน มาทันเลยนิสัยเสียไปด้วยอีกคน นาแรทนเห็นพระเอกโดนบ่นอีกไม่ไหว เลยลุกมาแก้ตัวแทนพระเอกว่าซังชิกเป็นคนขยันจะตาย เขาทำงานเสร็จหมดแล้วจ้า ถึงได้ออกไปข้างนอกกับมาทันได้ พอพูดจบ เธอก็หยิบเอกสารพระเอกมาโชว์ให้ทุกคนดู โชคร้ายที่เอกสารนั่น มันดันสลับกับหนังสือสารภาพรักของรุ่นพี่หัวเหตุ นั่นเลยทำให้ทุกคนเข้าใจนาแรผิด คิดว่าเธอพยายามกลั่นแกล้งพระเอก อยากให้พระเอกโดนผู้จัดการกีหยุมหัว ทั้งๆที่ความจริงแล้ว เธอกำลังปกป้องพระเอกอยู่ต่างหาก แล้วแต่พวกนายจะคิดเลย ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน ตัดภาพมาหลังเลิกงาน นาแรปรับลุคการแต่งตัวของพระเอกใหม่ รวมถึงปรับบุคลิกของเขาด้วย เพื่อให้เขาไม่ดูเงอะงะในสายตาคนอื่น ซึ่งพระเอกก็ให้ความร่วมมือแต่โดยดี แถมเขายังบอกอีกว่า วันนี้เขามีความสุขมาก เพราะหัวหน้าวีชื่นชมเขา ที่เขาทดลองสินค้าแล้วไม่เกิดปัญหาใดๆ พอนาแรได้ฟังที่พระเอกพูด เธอก็ยิ่งรู้สึกผิดที่ไปโกหกเขา นาแรโน้มตัวไปกอดพระเอก พร้อมกับบอกให้เขาสู้ๆกับทุกเรื่อง พระเอกเหมือนจะรู้ว่านาแรมีเรื่องไม่สบายใจ เขาเลยบอกให้เธอพูดออกมาเลย เขาพร้อมที่จะรับฟังเธอเสมอ นาแรแกล้งพูดกลบเกลื่อนว่าไม่มีอะไร เธอแค่หาเรื่องกอดพระเอกเฉยๆ ทางด้านของมาทัน เขายังไม่ละความพยายามที่จะตื้อคังมี พี่บางเห็นดังนั้นก็อดสงสารไม่ได้ เลยสอนวิธีจีบสาวให้มาทันหนึ่งกลุ่มพอเช้าวันรุ่งขึ้น มาทันก็เอาวิธีนั้นมาใช้กับคังมี แต่ทว่าคังมีกลับไม่ชอบ แถมยังบอกให้มาทันตัดใจจากเธอซะ มาทันที่ได้ฟังก็แทบล้มทั้งยืน นี่ฉันโดนปฏิเสธอีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมรู้สึกเจ็บหัวใจจัง ตัดภาพมาที่นาแร เธอเอาผลการทดสอบของพระเอกมาให้หัวหน้าวีดู และพูดอย่างภาคภูมิใจว่า เห็นไหมคะหัวหน้าซังชิกไม่ได้เงอะงะขนาดนั้น ระหว่างที่เขาทดลองใช้สินค้าตัวใหม่ เขาไม่ปล่อยให้ข้อมูลสินค้าหลุดรั่วออกไปเลย พอหัวหน้าวีได้ฟังที่นาแรพูด บวกกับเห็นความเปลี่ยนแปลงของพระเอกด้วยตัวเอง เขาเลยเชื่อแล้วว่าพระเอกเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ และแล้วก็ถึงเวลาที่หัวหน้าวีและนาแรจะไปเปิดโปงเรื่องชั่วๆของรองประธานชเว ก่อนที่ทั้งคู่จะตรงไปที่ห้องประชุม หัวหน้าวีเล่าทุกอย่างให้ลูกทีมฟังก่อน พร้อมกับให้คำมั่นกับลูกทีมว่า ผมจะจัดการยายแม่มดนั่นให้ได้ พวกคุณรอดูได้เลยเลยเลย หัวหน้าวีพูดโม้เอาไว้อย่างดิบดี แต่พอเขาไปถึงห้องประชุม กลับไม่เห็นใครเลยนอกจากรองประธานชเว หัวหน้าวีถามว่าเกิดอะไรขึ้น และฝ่ายต่างๆ หายไปไหนกันหมด รองประธานชเวบอกว่าเขายุบโปรเจกต์กาบอสไปแล้ว เพราะงั้นก็เลยไม่มีการประชุม พอหัวหน้าวีได้ยินแบบนั้น เขาก็เข่าทรุดลงกับพื้นทันที ในขณะเดียวกันแฟลชไดรฟ์ที่เต็มไปด้วยความลับของเจ๊ชเว มันก็ดันร่วงออกจากเสื้อเขาตอนนั้นอีก ตอนนั้นเจ๊ชเวเลยได้รู้ว่า หัวหน้าวีคิดจะเปิดโปงเรื่องของเธอ รองประธานชเวหัวเราะด้วยความสะใจ ก่อนจะบอกเหตุผลกับหัวหน้าวี ว่าทำไมโปรเจกต์กาบอสถึงถูกยุบ ย้อนกลับไปเมื่อหลายวันก่อน ซักเกอร์มาพบประธานชอนในฐานะผู้ร่วมงาน เขาบอกว่าตอนนี้ Power Group กำลังประสบปัญหาเรื่องงบที่ใช้ทำโปรเจกต์ งบประมาณที่ใช้ทำโปรเจกต์ค่อนข้างสูงมาก แค่สร้างเลนอัจฉริยะไม่กี่ชิ้น งบที่ใช้ก็ล่อไปเป็นร้อยล้านแล้ว ถ้าเกาส์ยังฝืนทำโปรเจกต์กาบอสต่อไป อาจจะเจอปัญหาเหมือน Power Group ได้นะครับ เมื่อรองประธานชเวเห็นว่าสถานการณ์ฝั่ง Power Group ไม่ค่อยดี เธอเลยใช้จังหวะนั้นหักหลัง Power Group และเสี้ยมให้ประธานชอนยกเลิกโปรเจกต์กาบอส ปล่อยให้ Power Group ทำโปรเจกต์นี้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานพวกมันก็ล้มละลาย และโปรเจกต์กาบอสก็ถูกยกเลิกตั้งแต่ตอนนั้น ส่วนรองประธานชเวก็รอดพ้นความผิดมาได้อีกครั้ง ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน เมื่อหัวหน้าวีรู้ความจริงทั้งหมด เขาก็โมโหเจ๊ชเวจนเลือดขึ้นหน้า เขาเอาเรื่องนี้ไปรายงานประธานชอนอีกครั้ง หวังจะให้ประธานชอนจัดการเจ๊ชเว แต่ประธานชอนกลับไม่สนใจ แถมยังบอกว่าเจ๊ชเวเดินเกมเก่งกว่าหัวหน้าวีอีก หัวหน้าวีสุดจะทนกับบริษัทนี้ เลยตัดสินใจโทรไปคุยกับอีกบริษัท และก็รับข้อเสนอบริษัทนั้นมาซะ หลังจากเขาจัดการเรื่องนี้เสร็จ เขาก็เดินมาบอกทุกคนในทีมว่า ผมจัดการยายแม่มดชเวนั่นไม่ได้ เพราะงั้นผมไปก่อนเด้อ และหัวหน้าวีก็หายหัวไปเลย ปล่อยให้ลูกทีมตาดำๆนั่งเครียดกันเอง ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่หนักหน่วง มาทันก็ได้ตัดสินใจบอกความจริงกับทุกคน ว่าเขาเป็นทายาทของ Power Group ส่วนเรื่องที่ Power Group Copy Project เก่า ทั้งหมดนั่นเป็นฝีมือของพ่อเขาที่ต้องการบีบให้เขากลับไปที่ Power Group ตอนแรกทุกคนยังไม่ปักใจเชื่อ จนกระทั่งมาทันเปิดรูปครอบครัวให้ดู ทุกคนถึงได้เชื่อว่าเขาเป็นทายาท Power Group จริงๆ ผู้จัดการกีถึงกับกุมขมับเลย อุตส่าห์สงสารมาทันเพราะคิดว่าเขาจน แต่ที่ไหนได้เป็นถึงลูกมหาเศรษฐี เจ๊หนิงถามมาทันว่าทำไมมาทันถึงเปิดเผยความจริง มาทันหันไปมองคังมี และบอกว่าขี้เกียจปิดบังตัวตนแล้ว ผมอยากทำให้คนบางคนเห็นครับ ว่าผมชัดเจนกับเธอขนาดไหน ทุกคนที่ได้ฟังก็ถึงกับอึ้ง อึ้งณที่นี้คือไม่เข้าใจว่ามาทันกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ สักพักรุ่นพี่หัวเห็ดก็ทักว่าเล่นอะไรเนี่ย เรื่องนี้มันช็อกยิ่งกว่าเรื่องที่ซังชิกไม่ทำข้อมูลรั่วอีก พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายเขาก็มารู้ความจริงว่า นาแรโกหกเขา จริง ๆ ที่หัวหน้าวีโยนงานใหม่ให้เขา ไม่ใช่เพราะหัวหน้าต้องการทดสอบสินค้า แต่หัวหน้าแค่ไม่อยากให้พระเอกมายุ่งเรื่องแผนที่เขาจะเปิดโปงเจ๊ชเว พระเอกพูดเสียงสั่นว่าเขารู้สึกผิดหวังกับนาแรมาก มีอะไรทำไมไม่บอกเขาตรงๆ ทำไมต้องทำให้เขาเสียความรู้สึกแบบนี้ด้วย พอพูดจบ พระเอกก็ถอดเสื้อผ้าคืนให้นาแร และบอกว่านับจากนี้ไป เขาจะกลับมาเป็นซังชิกคนเดิม ซังชิกที่ไม่โดนนาแรหลอก จังหวะที่พระเอกเดินหันหลังออกไป นาแรก็พยายามรั้งเขาเอาไว้ วินาทีที่ทุกอย่างกำลังจะจบลง ทันใดนั้น พ่อแม่ของนาแรก็โผล่มา พร้อมกับถามสองคนนั้นว่าทำอะไรกัน พวกแกกำลังจะโบ๊ะบะกันหรอ และ EP ที่ 11 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ